แล้วหมู่นี่
ขายาวเนาะ
ครับ นี่
เอานี่ก่อน แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดเด้อจ้ะ เห็นเห็ดก็เปิดใหม่เนาะ
ครับ
ช่วงหลายๆก็บ่ได้เก็บจ้ะ ประหยัดแบต เมื่อคืนจัดบ่เต็มที่ปานใดจ้ะ เอาดอกนี้ อุ้ย ขายาวๆเลยจ้ะ เต็มสองตาเลยเด้อจ้ะ ใส่ถุง อุ้ย ตัวนี้หมวกหลุด อุ้ย เฮ็ดจั่งใดคุณทางในคือสิไปเอาได้ สองดอกงามๆเลยจ้ะ มื้อนี้ใหญ่แน่จ้ะ อุ้ย เห็ดละโงกขาวจ้ะ สามไข่จ้ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางขึ้นภูขึ้นเขาคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
มาหาเห็ดจ้ะ มาทางภูบ้านหนองเม็กจ้ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า มาในเสาร์ของวันที่ 29 เด้อจ้ะ 29 สิงหาคมจ้ะ 2568 จ้ะ ไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิโชคสิหมานคือมื้อวานบ่เนาะ
แม่นครับผม
ไปกันเลยจ้า
ไปกันครับ
ดอกแรกแห่งหมานจ้ะ
ดอกที่สองครับผม
เห็ดละโงกขาวจ้ะพี่น้อง เมื่อวานได้ไข่มัน มื้อนี้เห็นจุ่มหนึ่งกับบานหนึ่งจ้ะ บานหนึ่งจ้ะ แดงขาลายจ้ะ สามไข่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะ อุ้ย
ไข่มันเนาะ
จ้ะ สี่ดอกงามๆจ้ะ เห็ดผึ้งแดงขาลาย
ออกมา
มื้อนี้ดอกงามเนาะ
แม่นครับผม
ดอกน้อยจ้ะ ข้าวดงดอกหนึ่งจ้ะ พุ้นดอกหนึ่ง
สอง ดอกน้อยมา
สาม เดี๋ยวบ่เห็นเลย พุ้นดอกหนึ่ง ดอกน้อยแฮงจ้ะ
แดงขาลายครับผม ตัวไหนว่า
เน่า ละโงกแดงจ้ะ ใส่ละ
นี่ ดอกนี้
อุ้ย ดำจนเดียวบ่เห็น
อยู่ในเงาเลยเนาะ
จ้ะ ดอกดำ เดี๋ยวบ่เห็นจ้ะ
มันมืดแน่เนาะ ครับผม
ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ โอ้ย มืดจนบ่เห็น มืดคัก สามดอก ที่คือดอกเดียวนะ สามดอกจ้ะ
อันดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง
ดอกบ่ทันใหญ่อยู่จ้ะ ดำจนเหลียวบ่เห็น
เหลียวเลยบ่ ไปตาเต็งแล้วนะ ไปตาเต็ง
ใส่
โอ้ย ตัวหนา นี่ นี่ก่อน
โอ้ย เป็นแผ่นเลย
กี่หน่อยมันเนาะ
จ้ะ เหยียบด้วยทางหลัง อุ้ย นี่หน่อยเลยจ้ะ เห็นบ่ สองดอก พี่
สาม
สี่ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้ะ พี่ดอกนึง พู้นตรงไหน โอ้โห ขานี่ พู้น ไปเลย ข้ามเลย พู้น ไปไหนอีก
นี่ก่อน สองดอก นั่น ต้น
โอ้ บ่เห็นหง
นี่
โอ้ พี่ จังพี่ โอ้ เดี๋ยวบ่เห็นปานใดเด้อจ้ะ ดอกเห็ดก็ดำๆ บาดหนึ่ง อากาศก็สีครึ้มๆ
เกือบเหยียบเนาะ
เรียงเลยสาม
ดอกหนึ่ง
พูดข้างใน
มันพี่ ดอกหนึ่ง
นั่งเล็งเอาเด้อจ้าจึงเห็น ดอกเพิ่นดำแฮง ใช่ อู้ดำเท่ากันกับหมากกอใน
ดอกหนึ่งครับผม ดอกงามเลยเนาะ
จ้ะ
สองดอกครับ แดงกระไรครับ
โอ้ย
ในมือ
เห็นอยู่ สอง สอง อู้ดอกใหญ่จ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม
สามดอกงามปุ้ยสองดอกจ้ะ ต่อโดยเห็ดละโงกนะ
ครับ
แค่ลูกอุ้ยเห็ดละโงกขาวจ้ะ เขาหน่อย ผึ้งแดงขาลายจ้ะ สาม พุ่นดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ผึ้งเขาจ้ะ ขาลายดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ เอาดอกนี้ก่อน พุ้นดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่ง อู้ ขาขาว หัวหลุด จุ่มหนึ่งจ้ะ พี่ อู้ บ่เห็น ดำคัก เหมือนสิกันกับใบตองเด้อจ้ะนี่ บ่เห็นเลย อู้ย ดอกน้อยๆ ดำๆ คันบ่เห็นขานี่เลยสิบ่เห็นเลยดอกเนาะ
ครับ
เห็นแล้วก็ต้องเอาเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เต็มตาหน่อยเด้อจ้ะ เหยียบ
ดอกหนึ่งครับผม
เขาน้อยจ้ะ สามดอกจ้ะ
สี่ พุ้นดอกหนึ่ง
ใช่
สี่ดอก
ใช่ โอ้ย พูน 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 เป็นดำๆ อยู่นี่ไหม ค่อยจีบ ค่อยจีบ อุ้ย ดอกน้อยเพิ่น
อยู่เป็นกลุ่มเลยเนาะ
จ้ะ ดอกบ่ทันใหญ่อยู่จ้ะ สี่ดอกงามๆ จ้ะ สองดอกงามๆ เลยจ้ะ มื้อนี้ใหญ่แน่จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ สามดอกงามๆ เลยจ้ะ ดอกงามเลย ดอกงาม ปลูกนะ
แดงข้ามครับผม สองดอกครับผม สามครับผม
เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ อุ้ย ดอกงามแฮงจ้ะมื้อนี้ ดอกงามเลยจ้ะ เก็บเป็นน้ำหอมหุยๆ เด้อจ้ะ ปุ้ย ขา มันคือใหญ่อวบแท้ คุณดอกนึง อุ้ย ดอกน้อย เอาอยู่
เอาไว้
เอาได้อยู่ อุ้ย ดอกดำจนเหลียวบ่เห็น มันบ่ทันหยัง เห็นแล้วก็ต้องเอา ดอกงามแฮงเนาะ
ครับ
ขาตัวนี้อวบแฮงจ้ะ ขาใหญ่ ขาอวบ โอ้ มันขาตะเกาะ
ตัวนี้หัวเหลืองเนาะ
จ้ะ โอ้ ตัวผลดอกใหญ่ อุ้ย ขาจ้ะ ขา ขาจ้ะ ขา ขาใหญ่ ขาอวบ อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ตาเพิ่นสมบูรณ์บ่ ดอกน้อยเพิ่นเอาไว้เนาะ
ครับ
ตัวนี้เอาได้ อุ้ย เดี๋ยว ไปเอาตาก่อน ขาอวบแฮงตัวนี้ อุ้ย ขาคืองามแท้ ตัวนั้นสิเอาได้บ่ หมด หมดคือหลาย อุ้ย นี่ ดอกน้อยเพิ่น เสียดาย อุ้ย ขา
ขามันอวบดีเนาะ
จ้ะ แม่นอยู่บ่ นี่ เห็นแต่ดอก อู้ อู้ หมด หมด หมดหอมเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ตึกคือกัน เพิ่นหอม หอมดอกเห็ด อุ้ย ดอกน้อยมันหลายแฮง ปลูกไว้เนาะ อุ้ย มันงามกัด
แดงขาลายครับผม ตัวนี้ครับผม
ผึ้งคำ ต่อไส้แดงขาลาย เพิ่งเขาทางหลัง
ใส่
อยู่หลังนี่
ดอกนั่นอยู่นี่ สองดอก
สอง
อยู่โฮมนำกันเนาะ
จ้ะ คู่หนึ่งจ้ะ อุ้ย งามแฮง แดงแป๊ดเลย อุ้ย งามแฮงจ้ะ ดอกมื้อนี้พอดีเก็บเลยจ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม
เป็นละโงกขาวจ้ะ จุ่มหนึ่ง
ป๊าด ดอกนี่
ขายาวแฮงจ้ะ บานจ้ะ แต่ว่ายังบานใหม่อยู่เนาะ
ครับ
สามดอกจ้ะ หกเนาะ เป็นอยู่หก
ครับ
อุ้ย ขาใหญ่ๆ จ้ะ อุ้ย แม่นเบิดพุ้น เอาทางบนก่อน ขาใหญ่ๆ เลยจ้า ดอกงามๆ จ้ะ ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
ดอกนี้งามเนาะ
อุ้ย งามแฮง ดอกน้อยเนาะ
ผึ้งแดงครับผม
บ่ทันใหญ่เนาะ แต่ว่าเห็นก็ต้องเอาจ้ะ
ดอกหมู่นี่
ขายาวเนาะ
ครับ นี่
เอานี่ก่อน แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดเด้อจ้ะ เห็นเห็ดก็เปิดใหม่เนาะ
ครับ
ช่วงหลายๆ ก็บ่ได้เก็บจ้ะ ประหยัดแบต เมื่อคืนจัดบ่เต็มที่ปานใดจ้ะ เอาดอกนี้ อุ้ย ขายาวๆ เลยจ้ะ เต็มสองตาเลยเด้อจ้ะ ใส่ถุง อุ้ย ตัวนี้หมวกหลุด อุ้ย เฮ็ดจั่งใดคนทางในคือสิไปเอาได้ จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้จ้า มื้อนี้ก็หมานสุดๆ จ้า เต็มสองตาได้ใส่ถุงจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานสุดๆ จ้า เห็ดเผิ้งเข้าดงล้วนๆ จ้า ตานี่ก็สิเป็นเห็ดละโงก เห็ดเผิ้งแดงคาม เห็ดเผิ้งขาลายจ้า จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจจ้า ทุกการติดตาม ทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า